นั่งอยู่คนเดียวไม่เผื่อแผ่เก้าอี้ให้ผัวเลย
แล้วจะทำไม คนอย่างฉัน ชีวิตฉันดีฉันก็ happy แล้วฉันนั่งดูปลาฉันก็มีความสุขและดูเก้าอี้ที่ซื้อมาให้พันห้าชิบหายมาแล้วค่ะซื้อมาจากที่นี่เนี่ยพันห้าร้อยเก้าสิบไปลดสักบาทถึงพังแล้วค่ะ
ยังไม่พังซะหน่อยยังนั่งได้แค่บุบบุบบี้บี้แค่นั้นเอง
ดูหลุดออกมาเป็นชิ้นๆขนาดนี้น้ำหนักตัวกูก็ลดแล้วฉันเลยตัดสินใจซื้ออันนี้มาให้คุณค่ะเราจะได้นั่งดูกันสองคนอย่างมีความสุขอันนี้คือเก้าอี้คู่รักของเราซึ่งจะมีโต๊ะด้วยนะคะก็นี่ไงเก้าอี้คุณเนี่ยเนี่ยเก้าอี้ตัวเล็กเนี่ยน่ารักจะตายคุณจะได้อยู่ใกล้ชิดน้องปลาของเราไง
<laughs>
<laughs> อันนี้คืออ้วนขึ้นจริงๆนะคะเก้าอี้หักดังปังเมื่อกี้
ครับ อันนี้มันเก้าอี้ซักผ้าไม่ใช่เก้าอี้ดูปลาแป๊บเดียวเนี่ยหักแล้วเนี่ยเห็นไหมแตกเลยเห็นไหม
โอ้โหคุณนั่งยังไงคะเป็นรอยตูดเลย <laughs> ดูสิมันเหมาะกับผู้หญิงบอบบางอย่างฉันสักที่ไหนอะ
หนักชะมัด
ตัดหนักค่ะก็เป็นเก้าอี้เหล็กค่ะ
แล้วเก้าอี้เหล็กพอโดนแดดโดนฝนมันก็เป็นสนิมนั่งไม่ได้
ไปฟ้องใครดีคะสคบไหมคะ
ไอตอนซื้อทำเป็นไม่มีสมองที่ตอนนี้มามาสมองฉลาดหัวหมอจะฟ้องสคบ
ถ้าฉันมีสมองฉันไม่เอาคุณทำผัวละค่ะ
แล้วนี่ก็ได้แล้วเก้าอี้สองตัวนี่เป็นกระเบื้องด้วยนะกระเบื้อง
กระเบื้องนะคะอันนี้กระเทยค่ะ <laughs> อันนี้กระเบื้องอันนี้กระเทยอันนี้กระเบื้องอันนี้กระเทยจำได้หรือยังคะ
จำได้จ้ะอันนี้กระเบื้องอันนี้กะเกื้อน
น้ำไม่ได้อาบอะค่ะแต่ไม่ได้อยู่เกงน้ำไม่ได้อาบนะคะ
<laughs>
มีเก้าอี้แล้วสองตัวดิฉันสัญญาค่ะว่ามันจะไม่เป็นขยะโอ้นั่งสบายกว่าเยอะเลยอะอันนั้นน่ะต้องปีนอะอันนี้นี่คือนั่งแล้วก็ดูปลาไปด้วยแล้วฉีกขานี่คือปลาตอดเลยนะ และในเมื่อคุณเป็นผัวฉันแล้วคุณก็ต้องเป็นผู้ชายที่แข็งแรงยกออกมาค่ะ
เดี๋ยวนะแล้วทำไมไม่มีขาล่ะ
ไม่มีขา
เนี่ยมันมีแต่ ตัวเนี่ยมีแต่โต๊ะ
จบข่าวอยู่ไหนย่ะ
อ๋ออยู่นี่เขาต้องประกอบเอาเอง
<laughs> นะคะ
นี่เอาต้องขันน็อตด้วย
ขันไปค่ะก็ขันสิ
ใส่น็อตให้มันหมดทุกตัวก่อนเดี๋ยวมันหาย
เอกอีเอกเอกบอกให้ขันเอกอีเอกเอกขันค่ะ
<laughs> มุกสมัยคาเฟ่พระรามเก้าเลยนะจ๊ะ
เหรอเคยไปด้วยเหรอมึงไปกับใครโพดไปกับใครคาเฟ่พระรามเก้าสมัยนั้นเราอายุเพิ่งเท่าไหร่
เค เตี่ยกับแม่พาไป
เตี่ยกับแม่พาไปแม่คะพาไปในที่อย่างนั้นได้ยังไงคะนี่ด่าแม่ผัวออกอากาศแล้วนะเนี่ย
คาเฟ่พระรามเก้ามันมีตลกมันไม่มีเด็กเชียร์เบียร์เหมือนสมัยนี้ซะหน่อย
เอกเอกเอกเร็วขัน ขันค่ะ
<laughs> ในกล้องไม่ขันนอกกล้องก็ไม่ขันเหมือนกันครับตอนนี้
หน้าที่ของภรรยาที่ดีคือเป็นกำลังใจให้ผัวนะคะไม่ว่าโต๊ะจะหนักขนาดไหนมันบังตู้ปลา
มา
ลากออกไปตรงนู้นอีก
มาสิ
ลากออกไปตรงนู้น
มาช่วยขยับตู้ปลาสิ
คุณเป็นผู้ชายคุณต้องทำไป
ก็ขยับตู้ปลาไงโต๊ะจะได้ไม่บัง
เลื่อนโต๊ะเดี๋ยวนี้
เลื่อนโต๊ะเดี๋ยวตู้ปลามันก็ไม่ขยื่นนะดิ
แล้วมึงจะไปเลื่อนอะไรที่มันหนักกว่าทำไม
เลื่อนไปไหน
ขยับไปอีก อีกอ่าแล้วก็ชี้ตรงนั้น
ชิดตรงนี้
อ่า
วางตรงนี้เหรอ
ใช่เพราะฉันสายตายาวฉันต้องนั่งมอง
ไอ้รสนิยมของเธอนี่มันเกะกะบ้านสุดๆแล้วถ้าเกิดเขาอยากจะตากผ้าก็ตากไม่ได้ติดโต๊ะติดเก้าอี้อีก
ต้องนั่งดูเออ feel chill แบบว่ามีความสุขอะไรอย่างนี้น้องปงน้องปลาเนี่ยไปถ่ายทำไมตอนนี้น้องปลาเนี่ยตกใจก็คือโต๊ะมาทำไมเนี่ยน้องปลาแอบหมดเลยดูสิเนี่ยนั่งอย่างนี้ chill feel สบายสบายอ่ะมานั่งสิมานั่ง
ถ้านั่งแล้วใครจะถ่ายแล้ว
อ่ะกูถ่ายบ้างอ่ะมาอันนี้ก็คือมุมแห่งความสุขของเราทั้งสองคนนะคะ
แจ๋วไปเอากาแฟให้ฉันหน่อยสิ
แจ๋วว่าแต่ไม่จิวนะคะ <laughs> โอ้โหนั่งทำงานนี่เดี๋ยวคุณวิทย์มานั่งทำงานตรงนี้ได้นะ
เชยสะบัดรสนิยมโบราณ
เออใครคิดว่าสวยนะคะเท่ากับคุณวิทย์ด่าว่ารสนิยมต่ำและโบราณนะคะใครชมว่าสวยกดไลค์ให้ MadamPam หน่อยนะคะแต่ถ้าเกิดว่าไม่สวยเนี่ยก็ไม่ต้องกดอะไรแล้วก็ออกไปเลยนะคะถ้าไม่ดูแล้วไม่กดไลค์นะคะก็น้อยใจร้องไห้แล้วหนึ่ง
โอเคฉันซื้อโต๊ะให้เมียแล้วเป็นไงบ้างจะชอบใจไหมจ๊ะโต๊ะตัวนี้
ชอบค่ะถ้าเกิดว่าไม่ให้เลือกนะคะดิฉันก็จะวีนอย่างนี้อีกนะคะ